สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เจอกันที่แผนที่2นะคะ แผนที่2ชื่อว่าอะไรนะคะ การบูรณาการหลักธรรมในพระพุทธศาสนาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นะคะ ในแผนนี้ คุณครูจะได้เรียนรู้ว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการบูรณาการหลักธรรม ทำไมโรงเรียนวิถีพุทธจะต้องให้มีการบูรณาการหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเข้าไปกับทุกกลุ่มสาระ การเรียนรู้ นอกจากรู้ว่าทำไมแล้ว สิ่งสำคัญเลยค่ะ ต้องรู้ว่าทำอย่างไร และก็ในฐานะที่เราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธใช่ไหมคะ เราไม่ได้ทำอย่างไรแบบ คนทั่วไปธรรมดา เราต้องทำอย่างไรที่จะบูรณาการแบบ มืออาชีพ วันนี้ในแผน 2 ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 1 ชั่วโมงของออนไลน์ แล้วก็เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมง นะคะ ตอนนี้อาจารย์ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมจริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมไม่จริง เรามาทำตัวเราให้พร้อมจริงด้วยกัน ด้วยการบริหารจิตเจริญปัญญาไปพร้อมๆกัน กับเพลง นี้ค่ะ เชิญค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
เป็นไงคะ ด้านจิตใจ ร่างกายพร้อมแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพร้อมอีกอย่างหนึ่งคือนี่ค่ะ ปากกาสักด้ามนะคะ กระดาษหรือสมุดโน้ตนะคะ เราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกับมีการบันทึกไปด้วยนะคะ สำหรับแผน 2 วิทยากรก็คงเห็นชื่อกันแล้วนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ไพรัตน์ สู่แสนสุข จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ และดิฉันบรรเจิดพรค่ะ จากสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาสพฐ.ทำเรื่องโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ ทำไมเราถึงต้องมาบูรณาการเรื่องพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรม มันสำคัญยังไง เดี๋ยวเราคอยฟังอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปว่าทำไมเราถึงต้องให้ มีสิ่งเหล่านี้นะคะ อยู่ในการสมัครของโรงเรียนวิถีพุทธ ยังพอจำได้ใช่ไหมคะ 1 ต้องมีใบสมัคร 2 ต้องมีกิจกรรมเด่น โครงการเด่นๆ ใช่ไหมคะ ของโรงเรียนเรา และต้องมีแผนบูรณาการหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เดี๋ยวได้ฟังค่ะว่าอาจารย์ไพรัตน์จะอธิบายขยายความให้ฟังนะคะทีนี้สำหรับแผน 2 ของเราครั้งนี้แบ่งออกเป็น 4 ตอนย่อยค่ะตอนนี้นะคะคือการเกริ่นนำใช้เวลาสั้นๆ แต่หัวข้อใหญ่เรื่องสำคัญจะอยู่ที่ตอนที่ 2 ตอนย่อยที่ 2 นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอและการอภิปรายอธิบายประกอบว่าแต่ละ เรื่องราวแต่ละคลิปที่เป็นตัวอย่างของการสอนแบบบูรณาการนะคะมีกี่ลักษณะกี่แบบนะคะในฐานะที่เราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธและเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำการบูรณาการมีหลายระดับ เราจะต้องไม่ใช่ระดับธรรมดา นะคะเราต้องระดับ Advanced ค่ะก็คือถ้าเขามีระดับสูงถ้าระดับธรรมดาก็เป็นทั่วๆไปแต่ณวันนี้เราต้องสูงขึ้นนะคะเราต้องเป็นการบูรณาการที่ กลมกลืนอย่างยิ่งแล้วก็ซับซ้อนเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทุกคนเรียนรู้แล้วมีความสุข อันนั้นจะพบที่ตอนที่ 2 พอตอนที่ 3 จากที่ดูตัวอย่างเยอะๆใช่ไหมคะ อาจารย์ไพรัตน์ก็จะสรุปให้ฟังว่า โดยหลักการแล้ว ต้องทำยังไงหรือการที่จะจัดทำแผนบูรณาการ มีหลักมีวิธีคิดมีแนวทางที่จะดึงมาจากตรงไหนบ้างนะคะจะเป็นตอนที่ 3 ค่ะ และตอนที่ 4 อันนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ยังชอบที่จะทำแบบนี้กับเด็กๆมาถึงคราวที่ดิฉันทำบ้างก็คือ มอบการบ้านค่ะอาจารย์คะมอบการบ้านเล็กๆน้อยๆให้อาจารย์ลองไปทำนะคะและเมื่อทำเสร็จก็อย่าลืมส่งเข้ามาเอกสารเอ่ยหรือว่าแบบอะไรต่างๆที่เราจะพูดกันในแผนนี้นะคะก็จะปรากฏไว้ที่ คอร์สเรียนนะคะอาจารย์ไปหาดูดาวน์โหลดออกมาได้รวมทั้ง การบ้านจะส่งยังไงนะคะจะ คลิกข้อมูลจะกรอกข้อมูลใน Google Form อย่างไรก็มีปรากฏอยู่ให้อาจารย์ดูง่ายๆนะคะ จบทั้ง 4 ตอนอาจารย์ก็จะได้ ความรู้เป็นเบื้องต้นของแผนบูรณาการแล้วเราก็มาพบกันอีกครั้ง ในวันที่เราอบรมแบบ face to face 4 ตอนย่อยนะคะตอนที่ 1 ก็คงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ไพรัตน์ในตอนที่ 2 เลยค่ะ